สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วจ้า ยามมื้อแลง แดดร่มลมตก มื้อนี้อากาศร้อนบ่ลมบ่เย็น ก็วันที่ยี่สิบแปดพายุมาค่ะ อากาศร้อนอีกแล้ว ถ้ามันร้อนแล้วมันจะ ฝนตก แต่ถ้ามันเย็นแล้วมันจะบ่ตก อันนี้อากาศร้อน อากาศร้อนอบอ้าว อ้าว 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 อย่ามานี่ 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 เอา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  เอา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  <laughs> กระจ้าเอาอันนี้มาถิ่มใส่นี่นะ มันก็เลย อยู่นี่ <laughs> มันก็เลยมากินอันต้นเกษตร ขึ้นเมื่อเบิดแล้วบ่ เบิดแล้วติ สำท้ายบ่นี่ โอ้ยสุดท้ายละ สุดท้ายละสามท้ายละ ค่ำแรงละ ค่ำมืดละ อันนั้นเพิ่นยังบ่เอาลงมาบ่ ของผู้ช่วยนะ มื้อนั้นเมื่อสวนทางกันเลยกับผู้ช่วย พอเพิ่นเอาลงมาของมือเนาะ จักหน่อยก็มาติ อันนี้บักเทิกเทิก เครือหมักถั่ว บักเทิกเทิกครัวเครือหมักถั่ว บักเทิก ควายเทิก เทิก เครือหมักถั่ว ควายเทิกเทิกเครือหมักถั่ว ควายเทิก เทิกเครือหมักถั่ว อากาศร้อนได้มื้อนี้ ทีแรกว่าสิบ่ลงมาละ วันนี้ลงมาแล้วขึ้นมาบ่แล้วควายกัน ไปบ่แล้ว บ่อยากเมื่อ ค่อยเถิกเถิกเครือมักทั่ว บ่อยากเมื่อเลยติ สุดท้าย กลุ่มสุดท้าย น้ำแห้งจังหน่อยก็ได้นาปังมัน นาปรัง นาปีแล้วก็นาปัง เอ้า มื้อนี้บ่เห็นภูเขา อากาศโล่งอยู่แต่หากบ่เห็นภูเขา มันมีหมอกบ่ หมอก หมอกหนาวบ่ บ่มี บ่เห็นภูเขาเลยมื้อนี้ เห็นแต่ท้องฟ้าโล่งๆโปร่งๆ แถวนี้เป็นนาปรังหมดละ เหลืออีกเดือนหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่ง เกี่ยวข้าวนาปีแล้วก็นาปังอะไรแบบนี้ นาปรัง ชมวิว ให้ชมวิวก่อนนะจ๊ะ เอาลมคือเย็นมาแล้วซะ เมื่อกี้นี่ร้อน วันนี้พัดลมเย็นมาละ อากาศเย็นๆบ่ได้เสียงแหบเลย เสียงแห้งแหบ แพ้ฝุ่น แพ้ละออง แพ้ฝุ่น แพ้ละออง แพ้คน แพ้ทุกอย่าง วันนี้สิไปฉีดยาได้บ่แพ้ทุกอย่าง ฉีดไปแล้วพยานสลบไปเนาะ เห็นข่าวเขาเจ้าฉีดไปแล้วเขาเจ้าสลบไป บางคนก็ไม่มีแรง บางคนก็สลบไป บางคนก็บ่ฟื้นก็มี ขัดแย้งขนาด ถ้าแม่นไผบ่ฉีด ถ้าว่าบ่ให้ข้ามจังหวัดว่าซั่น บ่ให้ไป ให้อยู่แต่บ้านว่าซั่น ไผบ่ฉีด ประมาณนี้ บ่ได้ฉีดก็ทางเลาะทั่วประเทศไทยเด้ บางคนไผมีผู้หนึ่งว่าอั่น พ่อแม่ฉีด บัดนี้ลูกบ่ทันได้ฉีด ยังรอคิวอยู่ บัดนี้ไปติดมาจากหมู่ ลูกติดมาจากหมู่ แม่ พ่อแม่ผัดฉีดแล้ว ยังมาติด ติดเบิดเรือนเลยว่าซั่น เป็นหยังฉีดแล้วก็ยังติดอยู่ หรือภูมิคุ้มกันบกพร่องบ่หรือเป็นหยัง อันนี้ก็บ่เข้าใจคือกัน ขนาดฉีดแล้วก็ยังติดว่าซั่น อันนี้มันแล้วแต่บุญแต่กรรมแต่ละคนได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นทำนายไว้ว่า จะคัดเลือกคน คนที่คนที่มีคุณธรรม มีความเมตตากรุณา มีมีความดี มีทุน ทุนทรัพย์บุญน่ะเป็น เป็นต้นทุนน่ะจะรอดว่าซั่น แต่ถ้าผู้ใดแบบว่า สร้างบุญมาน้อย ยังไม่สร้างบุญใหม่ บุญเก่าก็จะหมดไปแล้ว ทีนี้จะไม่รอดว่าซั่น จะไปว่าซั่นโอ้จะคัดแยกคนออกจากคนดี คนชั่ว คนที่มีคุณธรรม คนที่มีพระในใจจะคัดแยกออก โอ้ โอ้ เอามาจะใส่ค่ะนี่
แต่ว่าจะเลี้ยงดง
ดง
อืม
เอามาทางนี้ก็ได้ติ
เออ
เอาเหลือจักตัวนี่
แปดตัว
เหลือแปดตัวมาหันจักตัวเหรอ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโอ้ขายไปนำเนาะ โอ้ไม่ยัง
กินขยะแล้ว
เออเขาจะเอาต้นไม้มามาถิ่มไปนี่
แทบหอยมาถิ่มนี่นะ
ไป กลับบ้านกลับบ้านดิเข้าบ้าน โอ้มันลุยน้ำมาเนาะมันกินหญ้าอิ่มนะลุยน้ำมา กินหญ้าอิ่มแล้ว จะกลับบ้านแล้วติบางหันว่าสิขายเหรอติ <laughs> วันนี้เขาบอกขาย <laughs> เห็นอันแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟระเบิดนะ แล้วก็น้ำท่วมพายุหิมะนะ ฟ้าฝ่า ฟ้าผ่า <laughs> ฟ้าฝ่า ฟ้าผ่า เหตุเกิดรุนแรงแต่แต่ละประเทศแต่ละ แต่ละ แต่ละที่แต่ละบอนนะเหตุเกิด มีประเทศหนึ่งเต็กฝนตกฟ้าฮ้องมาพากันไปเซลฟี่พากันไปถ่ายรูปเนาะ มันก็ผ่าแล้วบัดนี้ผ่าหัวแล้วบัดนี้ เพราะว่าอันเปิดโทรศัพท์ไว้เวลาฝนตก มันก็อันตรายเลยเนาะเหตุเหตุเกิดขึ้นโดยมนุษย์เป็นคนทำได้นี่ มนุษย์เป็นคนทำลายทรัพยากร ทรัพยากรธรรมชาติมนุษย์เป็นคนทำลาย ทีนี้เวลาภัยมาน่ะ มันก็ไปทั่วโลกเลยบัดนี้ น้ำท่วม พายุร้ายแผ่นดินไหวโจรผู้ร้ายอันธพาลและภัยอื่นๆโอ้ เกิดจากน้ำมือของมนุษย์เบิด วันนี้ฆ่าฟันกันเอง แย่งชิงกันเอง ทีนี้อันเพิ่นว่า เพิ่นจะคัดเลือกคนว่าซั่นบ่ว่าเป็นตาย้านนะ จะคัดเลือกคน จะอยู่จะจะเหลืออยู่แค่สามห่มโพ สามห่มโพ ที่มีศีลมีธรรม ที่จะเหลือจะเหลืออยู่ใน ในกลุ่มที่ ที่สีขาวว่าซั่น กลุ่มสีขาวนี่คือ ใจบริสุทธิ์เลย ใจที่ ที่บริสุทธิ์ จิตใจที่ปล่อยวางจิตใจที่ ที่ไม่ยึดติดกับสิ่งในโลกนี่คำว่าอัน สีขาว กลุ่มที่สีขาวจะรอดพ้นมาสั่น เพราะว่ามันมีหลายอย่างหลายอันหลายอย่างแต่ละคนโอ้ย ฆ่ากันคู่มือ ทำร้ายกันคู่มือ จัก ยิงกันฟันกัน ทำร้ายกันมีทุกอย่างเลย โลกร้อน มันเกิดจากคนนั่นแหละโลกร้อนกันเลย จิตใจของคนมัน มันไม่อ่อนโยนละ มันมันมันเป็นแข็งกระด้างละจิตใจคนแข็งกระด้าง มองหน้ากันก็บ่ได้อีกเบิ่งหน้ากันก็มีเรื่องอีกเลย มองหน้ากันก็บ่ได้พันเขาถามซ้ำเบิ่งหน้ากันก็บ่ได้ ผิดหลาย ฉะนั้นฉะนั้นก็เลยกำจัด มนุษย์ มนุษย์เย่อหยิ่งจองหอง นี่จะปราบให้เรียบอ่ะสั จะมีโรคโรคร้าย จะมีโรคระบาด คนจะตายเยอะ ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยภัยธรรมชาติ ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างเหตุที่เกิดขึ้น ในแต่ละมื้อแต่ละเวนโอ้ แต่ละมื้อแต่ละเวนแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้นโดยที่ พอไปเบิ่งอันในคลิปพอไปเบิ่งในอัน ใน YouTube โอ้ เบิ่งแล้วก็ ตกใจ ภูเขาไฟนั่นดอก น้ำท่วมอีก แต่ละที่นะโอ้รุนแรงขนาดเลย เป็นตาย้าน บัดนี้ย้านแล้วก็ คันแม่นผู้ใดบ่กลับใจผู้ใดบ่ทำความดีเอาไว้น่ะ จะให้ระวัง จะเกิดโรคร้าย จะเกิดขึ้นกับ ตัวเองที่ไม่ได้เตรียมตัวอย่างดี ขอให้ทุกคนเตรียมตัวอย่างดี พร้อมเสมอ ทุกสถานการณ์ เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น โดยตั้งใจและมีสติ ตะเวนก็มีขึ้นแล้วก็มีลง มีขึ้นแล้วก็มีลง ทีนี้มันแผ่นดินมันบ่คือเก่านี่แล้ว เกิดสึนามิติ จะเกิดสึนามิ แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด โอ้ อันนั้นน่ะโอ้ย เฮาบ่อยาก เฮาบ่อยากเฮ็ดหยังเลย น่ากลัวไปเบิด น่ากลัวไปหมดเลย น้ำนิ่งๆอันนี้ก็เลยนี่นี่ น้ำนิ่งๆ ถ้าฝนตกน้ำท่วมมาก็ ก็เสียหายให้กันนี่น้ำนิ่งๆอันนี้ ที่นิ่งๆนี่แผ่นดินนิ่งนี่ ภูเขาบ่เห็นเลยมื้อนี้ มืดตึ๊บ จะตั้งเขาบ่ ตั้งเขาพายุมาบ่ มื้อนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ว่ายี่สิบแปดพายุสิมาจ้ะ ตั้งเขามาแล้ว มันมืดบ่ล่ะ มืดมืดรอบด้าน มืดรอบด้านละ มื้อนี้มาถ่ายบ่ทันควาย ให้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ท้องทุ่งนา ท้องทุ่ง แล้วก็เว้าอันเรื่องอันภัยต่างๆนี่แหละ ภัยที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์นี่แหละ เพราะว่ามนุษย์เกิดเกิดมาครั้งเดียวก็ตายครั้งเดียว แล้วก็ทุกอย่างในร่างกายเนี่ยก็มีอย่างละชิ้นไม่มีอะไร จงดูแลรักษาตัวเองด้วยนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพของท่านด้วยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ คือว่าอันน้ำมันก็จะขึ้นราคา ยาสูบก็จะขึ้นราคา อะไรอะไรก็จะขึ้นราคาหมด แต่ที่นี้น่ะ การงานการค้าขายผัดบ่สะดวก วันนี้ไปไสมาไสบ่ได้ค่าโควิด รายได้น้อย รายจ่ายก็จะเยอะ ทีนี้เป็นอย่างกินแกบบ่บัดนี้ สิพากันกินแกบกินห้ำได้บัดนี้ ลงน้ำลงน้ำหาปลาก็บ่มีปลาก็บ่ถือเลยว่าซั่นเฮาบ่ถือปลากัน ปลาก็บ่ได้เอ้าอันนั้นอันไกลๆมันเป็นหยังนะโอ้ไกลๆมันใส่มองบ่นะ โอ้ใส่เบ็ดใส่มองบ่ไกลๆบ่ ใส่เบ็ดใส่มอง คนหลายปลากันหน่อย สมัยปู่ย่าตายายค่ะ ปลาหลายหันค้างหม้อไว้แล้วจังลงไปอันขว้างแหแล้วเอาขึ้นมาเนี่ยโอ้ยเลือกเอามันจะปลาตัวใหญ่ เลือกเอาเลยพุ่นเนาะ ค้างหม้อแกงไว้แล้วลงไปขว้างแห ได้ปลามา เลือกเอาอีกปลากันเยอะแยะ แต่ก่อนคนบ่หลายนะ คนมือนี้คนหลาย แต่ก่อนหันหามากินบ่ได้หาขาย คนมือนี้หามาขาย ปลาใหญ่บ่ทันบัดนี้น้ำน้ำบ่มาน้ำบ่มาสามปีแล้วนี่ มาตั้งแต่ปีหกศูนย์เนาะ หกหกศูนย์แล้วก็หกหนึ่งหกสองหกสาม น้ำบ่มาสามปี ปลาบ่มีบัดนี้ปลาบ่ไข่ขึ้นมาเลย มันจะน้ำฝนได้อันนี้ค้างๆอยู่นี่ บ่มี ปลา ปีนี้ปลาอึดว่าซั่นปลาบ่หลายแต่ก่อนปลาลันทอยน่ะโอ้ยหลายหลาย เวลาฝนตกเนี่ยโอ้ยปลาลันทอยนี่เยอะแยะ เวลาน้ำแห้งกันไปตรงเอาตรงมันมันเอา มาดักเอานี่โอ้ยหลาย เดี๋ยวนี้ปลาลันทอยก็บ่มีแล้ว บ่ค่อยมีละ โลกมันเปลี่ยนแปลงโลกมันเปลี่ยนไป โลกมันเปลี่ยนไปแล้วคนก็เปลี่ยนไปแล้ว ขนาดธรรมชาติก็ยังเปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนแปลงว่าในรอบยี่สิบปีค่ะ ในรอบห้าสิบปีน้ำท่วมค่ะ ในรอบยี่สิบปีค่ะ ในรอบห้าสิบปีแต่ละทีนะที่น้ำท่วมไฟไหม้ พายุ เหตุเกิด ต่างๆหมุนเวียนไป ในรอบห้าสิบปีค่ะไม่เคยเห็นค่ะ เพิ่งเจอในชีวิตค่ะหลังบอนนะ พวกเขาเจ้าอัน ใส่มองนะ ใส่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจได้แต่มองใส่มองได้ทั้งปลา วันนี้รอควายมา ลงมาอาบน้ำบ่เห็น ก็จะได้เมื่อแค่นี้ละ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจ้ะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ดูแลสุขภาพสุขกายสุขใจค่ะ ช่วงนี้ก็อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ อดทนเอาค่ะ ต่อสู้ไปนำกันค่ะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ ถ้าโควิดผ่านไปก็ การค้าการขายการทำมาหากินก็คือสิสะดวกขึ้น เพิ่นว่าให้อดใจไว้ อดหายใจยาวๆ ให้มันทันยุคศิวิไล เมื่อยุคนี้ผ่านไปแล้วนี่ ให้มันผ่านพ้นไปไวๆยุคนี้ ยุคที่วิกฤตนี่ ต่อไปจะถึงยุคศิวิไลสั่น ถ้าไผดวงดีโชคดีก็จะได้อยู่ถึงยุคศิวิไล จะเจริญรุ่งเรืองว่าสั่น รอก่อนนะคะ รอยุคศิวิไลค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สบายดี บังซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า